ขายนั่น
โว้ถั่วลิสงน่ะ
ครับสี่สิบบาท
ปลูกปลูกหลายปานใด
นี่แหละไรกลัวนี่แหละ
เอออันนี้ถั่วถั่วฝักยาวลำพองบ่
กับลำน้ำพอง
หน้าฮ้อนเพิ่นอยากโหดๆเนาะ
บ่เพิ่นสิเพิ่นสิเป็นแต่เงาหน้าร้อนนี่เพิ่นสิบ่ค่อยขึ้นสูง
อืมเพิ่นบ่ทันได้ขึ้นมา ฟังพุ่นก็บักหอมผักหอม
ครับ
บักแตงทั้งพุ่น
ครับแต่
บักพริกโอ้ได้การรวยข้างเนาะอันนี้เนาะรวยเกษตรกรครับสุดยอดครับ
พี่
ไปชมใครว่าเป็นใครครับสุดยอด ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชมสวนสวนที่เป็นเกษตรกรยอดเยี่ยมยิ่งยวด พี่จำรัดพี่เตือนอ่า ไอ้จำรัดสวัสดีครับหันมาซะก่อนบุ้ยเป็นไงยินดีไม่แห้ง
ครับครับสวัสดีครับ ครับสบายดีครับ
หาตัวยากครับพี่น้องครับนี่ บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมันฮ้อนแห้งอากาศฮ้อนมื้อนี้มื้อนี้มีฝนในวันที่เก้าที่แปดมีพายุ
บ่ ตั้งสิตกใส่ว่านมันบักเห็บลงเด้วันว่าอันว่านอน
เออ อืม
บักเห็บลงก็เจ้าไทยอันนั้นลง
ปีนี้มานี่บ่ได้ค่อยได้มาถ่ายจำรัดแต่ว่าผู้ใดเป็นแฟนถามหาบักพริกเครือเพิ่นเป็นได้บักพริกเครือมาเป็นปีนี้
ครับ บักพริกกับบ่หลายครับมีอยู่หักบ่หลายครับ
บ่มันบ่หลายเนาะอืมก็พอ
ครับ กำลังปลูกใหม่ก็มี
ปลูกใหม่อยู่ครับพี่แปลงนี่พื้นที่นี่นี่ปลูกบักทั่วมีหยังในจำรัดอยู่ของหม่องเก่าเฮานี่ที่ปลูก
ก็นี่แหล้วครับบักทั่วบักทั่วดิน
เออเออ
ถั่วลิสงเนี่ยผักบัวเนี่ยแตงครับ
เออเอ้ยคักแม่นเว้ย
ทั้งผุนก็เป็นบักทั่วดินถั่วลิสงนั่นล่ะ
อันอันทั่วดินอันเป็นได้ราคาดีบ่จำรัด
ก็ไข่อยู่ได้สี่สิบบาท
ไม่ดี บ่
ครับโลหนึ่งต่อโล
อืมในการอยู่เนาะถั่ว อันนี้ถั่ว
อันนี้มันเป็นบักถั่วดินแดงเลย
ปนี้ เขาเขาปลูกเขาเวลาเขาปลูกเขาปลูกไหนบักถั่วลิสงนี่
ก็ซักเป็นหลุมหลุมหลุมลงก็หยอดเม็ดลง
บ่
หลุมละเม็ดสองเม็ดไปแล้ว
เม็ดแจนบ่
ครับเม็ดแก่
อืม โลละสี่สิบบาท
เป็นเป็นบักถั่วดินแดง
โลละสี่สิบบาทนี่หมายถึงตอนแจไปหรือจังได
บ่แล้วครับปิด
สดๆนี่
ครับปิดควร
สั่งโลให้เขาเลย
ครับบ่ได้ต้มบ่ได้หยังแหละ
มีตลาดเขาต้องการแม่นบ่
โอ้ยตลาดกว้างตลาดกว้างครับ
อู้ได้การ บักถั่วลิสงเพิ่นก็งามๆเบิ่งนะครับพี่น้อง
พวกเขาซื้อไปขายเขาก็ขายสี่สิบห้า
ถั่วลิสงก็โอ้ยบักถั่วฝักยาวก็เป็นพันธุ์
ลำน้ำพอง
ลำน้ำพอง
ลำน้ำพองครับ
อืมปลูกโดนมาได้แล้วจำรัดบักถั่ว
ได้ได้เดือนกว่าแล้วได้นี่ได้เดือนแล้ว
บ่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนจังซี่จำรัดมีปัญหาบ่
ครับ มีครับมีปัญหานี่แหละมันบ่อยากขึ้นยอด
อ่ามันบ่จะขึ้นยอดเด้
ครับบ่อยากขึ้นล่ำขึ้นอันนี้มันสิอยู่ตั้งใต้หลาย
อ๋อมันก็มันคือยังเป็นบักพริกบักถั่วพุ่มนี่ไปนี่เนาะ
นี่ครับ ครับมันเป็นคือบอกตัวผมแต่ว่าก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อแสดงว่าเพิ่นเพิ่นยืดใจเพิ่นเพิ่นแดดเนาะ
ครับมันแดด
แดดแห้งได้ปีนี้แม่นบ่ตั้งแต่ เกิดมานี่ก็ว่าปีนี้ไป
แม่น
โอ้บักถั่วงามอยู่ครับเพิ่นการให้น้ำไปจำรัดเฮ็ดจังไดลงร่องเลยบ่
ก็สูบครับสูบน้ำใส่ร่องนี่แหละ
เฮาบ่ต้องหดยาก
ก็หดใส่เงามันให้มันซุ่มเนี่ย
แม่นบ่
ครับ
อืมระบบน้ำก็อยู่หนองสระเจ้าของ
ครับน้องเงินซ้ายนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้อันเขาจะเอาน้ำเขามาให้บ่
บ่น้ำคลองปิดแล้วปิดแต่วันที่สิ้น
อ๋อมันมันดีแรงเขาคิดว่าสิแรงเนาะ
บ่ครับมันเป็นกำหนดของมัน
อ๋อ
ว่าสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดมีนาคือว่าปิดมันหาห่อนก็เด็กน้อยปิดเทอม
อืมอืมอืม แม่นบ่
ครับเด็กน้อยปิดเทอมก็ขายของบ่ดีพวกหยังเขาก็เมื่อบ้านพวกครูก็เมื่อบ้านเด็กน้อยก็เมื่อบ้าน
อืม อืม มันก็เลย แบบว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดอาหารกลางวันแม่นบ่
ครับ
ก็เลยลดลดได้จังหน่อยช่วงช่วงปิดเทอม
ก็บ่ปานใดดอกก็พอได้อยู่
ช่วงปิดเทอมก็สิบ่เผาบักถั่วลิสง
ครับ
ถั่วฝักยาวเฮาเดี๋ยวนี้หมายถึงว่าฝักละบาทบ่ได้จำรัดเดี๋ยวนี้
บ่ได้ครับบ่ได้สักห้าสิบตังค์ประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวนี้
บ่
ครับ
โอ้ปานนั้นบ่ได้นี่
หน่วยละห้าสิบตังค์
โอ้แสดงว่า
ได้อยู่หน่วยละห้าสิบตังค์มันได้อยู่
ช่วงช่วงนี้ก็สิประมาณนี้
ครับ
อืมราคา
ห้าสิบตังค์นี่ก็โก้แล้วล่ะ
เออ โอ้แล้วติแม่นความแต่ว่าบักถั่วจำรัดก็ใส่ปุ๋ยสูตรใดใส่
<laughs> ครับ ผมใส่อันนั้นดิเดี๋ยวนี้
ใส่เดี๋ยวเออเป็นจั่งใด
สูตรสิบห้าอยู่แต่ว่าได้ได้ได้ตัวยาใหม่มา
ว่าจังไดตัวยาตัวใดมาเว้าให้ฟังหน่อย
เป็นนาโนอีหยังแคปซูลเป็นแคปซูลแคปซูลละห้าบาท
บ่ บ่อ๋อเป็นเป็นนาโนของบริษัทเขาบ่
ครับ บ่หูจักคือกันเขาเอามาขายให้
เอามาใส่แล้วเป็นรู้สึกจังได
รู้สึกดี
มันสิมันมันเขียวมันนั่นดี
ดี ครับแต่กี้ผมบ่ใส่ด้วยนี่
บ่เอาผม
ผมผมเริ่มใส่มันก็เริ่มเริ่ม
ผมก็สังเกตอยู่ว่าบักถั่วไอ้จำรัดนี่แปลกอยู่เด้
มันสีเขียว
มันสิเออมันสิเขียวแต่ว่าช่วงนึงขนาดบักถั่วเขาบ่ใส่นาโนนี่สิเหลืองๆเห็นบ่
ครับมันสีเหลือง
แล้วก็ใบก็สิเป็นโรคเป็นบ่ออกลายๆเป็นบ่อื
ครับ ครับแต่ว่าอัน
ม
นี่นะผักบัวของของผมนั่น
ครับ
ป้าเพิ่นปลูก เพิ่นเพิ่นใส่อันแบบว่าเพิ่นเพิ่นใส่แล้วเพิ่นเพิ่นเอาไปหมักไว้นะเพิ่นบ่ใส่ให้มันเบิด
อืมๆอาๆแฮงงามแม่นบ่
แห้ง ยุบลงเลย
โอ้อันปุ๋ยนั่นน่ะ
ครับมันแห้งแต่ว่าคันเฮาใส่พร้อมสีดไปพร้อมเออโอเค
เอาเอาวิธีการใส่ใส่จั่งใด
เอาแคปซูลต่อถังแคปซูลหนึ่งต่อถังหนึ่ง
แคปซูลห้าบาทนะ
ครับ
ถังหนึ่งยี่สิบลิตรนะ
ครับ
ฉีดพ่นไปเลย
ครับพ่นไปเลย
โดนไปได้จั่งฉีดอะ
ก็อาทิตย์ ละเทื่อนี่แหละ
อาทิตย์ละเทื่อฉีดไปเลยฉีดใส่ปลายใบมันนี่
ครับ ครับสีใส่น้ำหมากน้ำใบไปนี่แหล้ว
อ๋อก็สิงามปึ้งเขียวดีผมว่ารู้สึกดีเออ
ก็เขียวเลยเลยเขียวไข่อยู่เด้แต่กี้มันขีละลายได้มันขึ้นใหม่ๆครับ
ฮะ เออ อ๋อจั่งพี่ มันเขียวงามผมว่าเนาะ
ครับ
น่ะมันจะออกเขียวงาม
หมากมันแห้งงามจังเลยผมก็สีดนมสีดหยังเข้าไปแล้วก็งามเลยนี่
เขาเอิ้นอิหยังเกาะปุ๋ยอิหยังเกาะ
หน้าโน่
ปุ๋ยนาโนว่าจั่งซี้เป็นเป็นเม็ดแม่นบ่
ครับ เป็นแคปซูล
เป็นแคปซูล
แคปซูลครับ
แคปซูลละจักบาท
แคปซูลละห้าบาทคือกันกับยาพวกยาอันเกะ
ว้าย เป็นเม็ดเป็นข้างในสิเป็นเขียวๆบ่
ทั้งในสีดำ
อ๋อสีดำ
ครับ
เป็นเป็นฮอร์โมนนี่เขาเอิ้น
เป็นฮอร์โมน
บ่มีพิษมีภัยหยังมากมาย
บ่บ่บ่ธรรมศาสตร์
เพราะว่าต้นต้นสังเกตทั่วนี่เขียวงามเลยจำรัดเบิ่ง อืมนี่ครับ
มันมันมันถือปุ๋ยอันตัวนี้แหละมันจังว่ามันวืดขึ้นครับผมว่าแต่ซักปุ๋ยแล้วเมื่อวานนี่
บ่ เออผม
เอาใส่ปุ๋ยใส่เหงามัน
ผมผมว่าอยู่บักทั่วจำรัดคือเออเขียวดีเว้ย
ปุ๋ยสูซิวหา
ดอกก็จับดีว่าจำรัด
ครับจับดีจับดีดอกจับดี
หมายถึงว่าเขาใส่ปุ๋ยสูตรเสมอลงไป
ครับ ครับ
แล้วก็เอาอันฮอร์โมนนี่ใส่น้ำกันพร้อมกัน หรือเว้นอยู่
ก็ ก็ใส่ปุ๋ยสีดแต่ว่าปุ๋ยน่ะสีดไปโลดถ้าให้เอาสีดน่ะสีดไป
มีแต่ใดแห่งสีแห่งดี
ครับดูสีดก็แห้งงาม
อาทิตย์ละเทื่อไปเนาะพอดีเนาะอื
ครับอาทิตย์ละเทื่อ แต่ว่าปุ๋ยนี่เขาแต่สิใส่ปุ๋ยนั่นแต่ว่าผมก็ห้องพื้นไว้แล้วล่ะ
ม อืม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  โอ้ยปวดงามไปเลย ปวดนะ คักทีหลีเฮาก็ใจบัดนี้เฮาจักหน่อยก็ช่วงนี้ก็เก็บไปนี่มันพอมีเก็บขายไป
ว่านนี่เก็บได้สองกำบ่ว่านนี่
อ่าไปขายตลาด
ครับ
การเฮ็ดเกษตรกรก็ สิ่งที่สำคัญก็ต้องตลาดเนาะจำรัดเนาะ
ครับตลาด <laughs> แมน
เออ บ่มีตลาดเจ้าเกษตรบักแจงแดงแหล้วเนาะ
แมน แมน <laughs>
เออ เอ้ยขากงามก็เลยข้างระบบข้างก็เฮ็ดจังซี่
ครับธรรมศาสตร์บ่ใส่ตะข่ายเด้ครับ
เออ เอาใส่เสา
ใส่ไม้ใส่อันนี้ล่ะธรรมศาสตร์ของเฮาไปเลย
เออเสียบสาม
ครับ
เสียบเป็น
สามสี่
หลุมลงสิก็
ครับจุ่มตัวอัน
เฮาก็ ข้านทั้งเทิงกับไม้ไผ่ขาดใส่กันโลดแบบง่ายๆบ้านๆเฮา
ครับไม้ไผ่ ครับเฮ็ดแบบธรรมศาสตร์แบบโบราณ
อื มแบบโบราณเฮา
แต่ว่าทันที่แบบใหม่เขาเจ้าก็ใส่ตะข่าย
ครับครับ
ครับมันก็ว่าลงทุนหลายแน่อันนั้น
เออเออ
แต่ว่ามันได้ถิ่มเด้สันใส่ตะข่ายนั่น
แม่นบ่
ครับรอบเดียวก็คือหื้อเผาไฟถิ่มโลด
อ๋อบัดเฮาจะมาแก่เฮาก็บ่ไหวแม่นบ่
แก้บ่ได้มันเกี่ยว
เกี่ยวคักเกี่ยวแน่
ครับเกี่ยว
แต่ว่าตัวนี้มันก็ยังพอมัน
ตัวนี้ก็เออเอารูดง่ายตัดออกก็รูดง่ายเก็บไว้ดีๆ
เออแม่นความ มันโบราณก็จะเฮ็ดมาดีแล้วจำรัด
ครับ ผมว่าเออไม่ก็พอมีอยู่ก็เลยหามาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
เออเออ เออนี่แหละบักทั่วไอ้จำรัดครับมีสูตรเพิ่นเพิ่นซื้อฮอร์โมนมาฉีดฮอร์โมนเป็นแคปซูลบอกถามเวลาเขาไปซื้อเขาสิบอกเขาเจ้าว่าจังได
เฮ้ยเพิ่นเพิ่นสั่งในเน็ตเด้
อ๋อเป็นในเน็ต
ครับ
เขาไปได้สั่งในเน็ตโหลดแม่นบ่
ครับ
ฮอร์โมนเขาเอิ้นว่าหยังก็
นาโน
ฮอร์โมนนาโน เม็ดละประมาณห้าบาท
เม็ดละห้าแคปแคปซูลละห้าบาทก็เว้ย
สั่งมาหลายอยู่บ่
หลายเติบอยู่เด้เพิ่นสั่งมาเถอะเป็นร้อยเงินพุ่นเด้ก็
ฉีดลงไปติเออได้การได้การ
มา
อืม
คักอยู่คักอยู่
ว่าไปเบิ่งบักผักหอมเพิ่นบัดนี้
ครับ
ขากเรื่องผักหอมกับจำรัดก็งามเนาะ เลย
ครับพวกบัวเลยครับ
หอมเลย หอมเลยกับหอมลำปางฝั่งนั้นสิเป็นลำปาง
ครับ
ลำปางกันกับหอมเลยอันใดขายดีกว่ากัน
ก็ทอทอกันนั่นล่ะ
ผู้ใดเขาจับเวลาไปขายนี่เขาจับอันใดกว่า
นี่แหล้วครับต้นใหญ่เขียว
หอมเลย
ครับบ่เศร้าเขียวจะเคือ
อื
บ่ออกดอกได้เพิ่นนี่หอมเลยนี่
มอ๋อ
ตัวนั้นลำปางน่ะออกดอก
แดดแบบนี้เป็นไงสู้ได้บ่จำรัด
อันใด
แดดหลายๆจังซี่
ก็ก็สู้ได้ครับสู้ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติ
แต่ว่ามันจะสีซีดๆธรรมชาตินั่นเนาะ
ครับเฮาแต่เฮาแต่เริ่มปลูกเฮาแต่เริ่มติด
โอ้ งามงามงามใส่ปุ๋ย
เฮาแต่ลิตาอะไรขี้ลีขี้ตาขี้หยังออก
เฮาซื้อหัวมันมาบ่เลยไดเฮาเก็บพันธุ์ไว้
ซื้อต้นมันมา บ่มีหัวเด้ครับบ่ลงหัวได้ซุ่มนี่ขยายไปเรื่อย
บ่ อ๋อเฮาก็แบ่งออกไปเรื่อยๆ
ครับ ตัวนั้นตัวนั้นเป็นหอมแบงซุ่มเพื่อพ้องผุน
หอมแบ่งอ๋อหอมแบ่งนี่ต้นน้อยน้อยกว่า
ครับซุ่มทั้งผุนหอมแบง
ใส่ลาบใส่ก้อยกับหอมแบ่ง
ครับใส่รอบแต่ว่าใส่แกงตัวนี้ใส่แกงใส่ออม
เออใส่แกงอืมใส่แกงอันนั้นใส่ลาบวูดหอมบัดแบ่ง บัดนี้เวลาเอาไปขายเขาก็ใส่หอมรวมใส่หอมบัดนี้
ครับหอมป้อม
เอาย่ำป้อมป้อมเพิ่นย่ำฮ้อนมันก็ออกดีอยู่ตัวนี้เนาะ
ออกออก
เอ อต้องต้องอย่าเอาหญ้ามันออกเลยจำรัด
แมน
มันสิฮ้อน
ครับแมน
นี่บังมันไว้
<laughs>
เทคนิคดีเด้ <laughs> อันนี้หอมลำปางนะจำรัดนะพี่
ครับ ลำปางบ่ปานใดลำปางนี่บ่คือเลย
ลำปางเนี่ยก็ ก็มีปลูกบ้างแน่
ครับ
ต้องปลูกพวกผู้บางคนก็จะมันมักกินคนละอย่างกันเด้
ครับแมนแมน
อืม
อันนี้ใส่แกงดอก
เพิ่นว่าหอมลำปางมีบ่เพิ่นว่าเด้หอมเลยหอมแบง
อืม แต่ว่าสู่เพิ่นน่ะบ่ได้ขายดีเพิ่นนั่น
อ๋อหอมเลยนะ
ก้านใหญ่มันขาวครับมันมันสีขาวมันสี
อ๋อ แม่น
หัวคืออันหอมแบงนี่
เออเออเออ
เพิ่นนี่สีหัวสีชมพูสีแดง
อืมอืมอืมแม่นความ อันนี้เป็น
ก็ใส่แกง
อันนี้เป็นลำปาง
ครับ
ลำปางมีหัวคือกันบ่
บ่บ่บ่ลงหัวครับซุ่มนี้แบ่งออกไปเรื่อยข้ยายไปเรื่อย
อืม โอ อ่าอ่าอ่า
ดูขยายเอา
ครับครับ
จังว่าผมก็ขึ้นใส่ถุงขาวล่ะ
เออ
ถุงขาวๆซุ่มนั่นเอาใส่ถุงไว้ฮะยามฝน
อื ม ครับ อืมอันนี้แบ่งหอมแบ่ง
ครับ
หอมแบ่งกับคนมักเด้ใส่ลาบใส่ก้อย
เออใส่ลาบใส่ก้อยคนมักมันแซ่บ
เออ
รสชาติมันดีมันบ่หยาบ
แม่นผมก็มักกินอยู่หอมแบ่ง
เออ
ไปลาบก้อยใส่ผักสะ สะระแหน่ลงไปไอ้จำได้บ่ได้ปลูกสะระแหน่บ่
แม่นแม่น ทะเลเนี่ยก็มีของบ่หลาย
บ่หลายก็เอาไปร่วมกันกับหอมป้อมเนาะ
ครับน้อยๆครับมันออกบ่หลายมีบูอยู่บ่หลายถุง
อืมอืม งามอยู่ มาเบิ่งบักแตงบักแตงอิหยัง
โอ้ยแตงข้างเนี่ยแตงกวานี่ละ
ได้การอยู่ดอก
มันแดด มึงเนี่ยปลูกไว้มันตายทั้งโน่นทั้งทั้งไปกินเอาบักทั่วจะขึ้นเสียบเสียวะ
ครับ
มันดูดกินน้ำเข้าไปแล้วได้มันได้น้ำนมได้น้ำมันสิ
อ๋อนมข้นใส่สองจักประมาณเท่าไหร่นมข้น
ครับ ก็สองสามซ้อนแกงนี่ละ
นมข้นสองสามช้อนแกง
ครับต่อน้ำต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
ผสมน้ำยี่สิบลิตร ฉีดพร้อมกันกับใส่ปุ๋ยฮอร์โมนนั่น
ครับ สีใส่กันเลยบ่เป็นหยัง
อ๋อได้การได้การสุดยอดสุดยอด เอา เป็นได้ไอ้จำรัดแต่เฮ็ดอันเกษตรมาทุกมื้อนี่เฮาเป็นจังไดยินดี
ครับ
พอได้เงินได้ใช้อยู่
<laughs> ครับพอได้เงินได้ทองอยู่พอได้ใส่อยู่ครับสมบ่ค้าน
แหม ไอ้จำรัดตะขาย
<laughs> เฮ็ดไปผสมประสานกันไปนี่ล่ะ
ปีนึงนี่รายได้เฮาประมาณเท่าใดประมาณค่าประมาณบ่ต้องเอาแบบ
โอ้ยจักสิว่าจังไดมัน
พอได้ใส่ใส่ว่าคำว่าพอได้ใส่ไอ้จำรัดนี่คือประมาณเท่าใดคันเฮ็ดคักๆอีหลีนี่เอา
พอได้ใส่ครับ หวยมัน
จักแสน
ก็ได้อยู่แสนนั่นได้อยู่ครับปีละแสนเดือนละหมื่นนี่ได้อยู่ดอกเดือนละหมื่นครับ
เออกับกำไรแสน เออได้การเยอะ
พอได้อยู่
ก็อยู่ดีมีแห้งน้ำเหตุการณ์เกษตรนี่ส่งลูกจบปริญญาแล้วเด้พวกลูกไปเฮ็ดงานแล้วเด้
ครับ ครับได้เฮ็ดงานแล้ว ครับได้เฮ็ดงานแล้ว
เออนั่นเห็นบ่ลูกลูกสาวเพิ่นเฮ็ดงานพยาบาลโรงเรียนโรงพยาบาลโรงเรียนมหาลัยเอกชนเด้ครับพี่น้องเบิ่ง บัดที่นี่เพิ่นได้เห็นงานแล้ว สุดยอดเลยเอาอาจารย์เป็นกำลังใจให้
ครับครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งบักพริกเบิ่งสูตรบักพริกเพิ่นเป็นจังไดอายุดีไม่แห้งจำรัดสุดยอดครับ
<laughs> ครับครับครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ ก็ขอบคุณพี่จำรัดพี่เตือนนะครับ ที่เคยมาทำคลิป
นี่นี่นี่ นี่นี่มันสิเป็นบ่งพันใบ
ฮะ อ๋อเนาะเนี่ยนอนนี่
ครับ ครับหนอน
นอนเข้ามาโอ้
นี่ล่ะ ครับหนอนมันสิมาอยู่จังซี่ล่ะ
เขาต้องไล่หาเนาะ
ครับหาย่างเลาะจังซี่ล่ะนี่มันสิมาอยู่จังซี่ล่ะนี่
เอ อนอน
นี่ล่ะครับ
เออเกี่ยวนอนเนี่ยเขาต้องดูแลดีๆอืม
นี่ดินี่ดิเห็นบ่ นี่ดิ
โอ้ตัวนอนนี่สิสำคัญเนี่ย
ครับมันสิมาอยู่นำยอดเขาก็ย่าง
มันจะเฮ็ดใบยิกเนาะ
ครับเขาก็ย่างเลาะไปเลาะไปจังซี่ล่ะ
อ่าเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
มันก็
ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ